สวัสดีครับ ผม Tong Atikhun นะครับ วันนี้ มาในโหมดวันหยุดนะครับ วันนี้จะพาไป ไหว้พระนะครับ ที่วัดจุฬามณีนะครับ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ถ่ายด้วย Mi 11 3 Pro นะครับ เราจะมาทดสอบกันสั่นในรถกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ ออกจาก ซอยพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนะครับ ไปถึงวัดก็น่าจะประมาณ ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ เที่ยง 57 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยว ถึงวัดแล้ว มาอัปเดตกันนะครับผมไปกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ปั๊มปตทนะครับ เลยอัมพวามานิดนึง อีกประมาณ6 โลจะถึงวัดนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยง 49 นะครับบ่ายโมง 50นะครับ ก็อีกนิดนึงจะถึงวัดแล้วนะครับ แวะเติมพลังกันก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาถึง วัดจุฬามณีนะครับ ตอนนี้ที่ทางเข้านะครับ รถติดมากครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของรถติดนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 16 นะครับ เป็นวันหวยออกพอดี คนน่าจะมาขอพรกันเยอะนะครับ นี่นะครับ ติดกันตั้งแต่ทางเข้าวัดนะครับ ไม่มีที่จอดรถนะครับ มีที่จอดรถของเอกชนนะครับ คิดคันละ 40 บาท อันนี้ก็เป็นที่จอดรถวัดนะครับ
เอาไงพี่ ตรงอ่ะ พี่จอดนี่
เข้าตรงนี้นะครับ มีคุณตำรวจ บริการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจอดรถเสร็จแล้วไปเจอกันอีกทีครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้เป็นวัน หวยออกแล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็ คนเยอะเลยครับ นี่เรากำลังเดินเข้าไปในวัดนะครับ นี่นะครับพอเข้ามาถึงวัดก็เราก็จะเจอกับสถานที่บูชาวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็คนเยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปไหว้ หลวงพ่อเนื่องก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าวัดนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเดินเข้ามาด้านวัดด้านในของวัดนะครับ จะเจอศาลาหลวงปู่เนื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่เนื่องกันก่อนนะครับ ภายในศาลาหลวงปู่เนื่องก็มีร้านกาแฟอยู่ด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม มาถึงศาลาของหลวงปู่เนื่องนะครับ เราก็จะต้องมา จุดธูปสักการะด้านข้างๆศาลาของหลวงปู่เนื่องนะครับ มีรูปจำลองของหลวงปู่เนื่องอยู่ข้างๆนะครับ เราไปไหว้กันครับ หลังจากที่ ไหว้แล้วก็ปิดทองหลวงพ่อเนื่องด้านนอกเสร็จแล้วนะครับ เราจะเข้าไปดูกันนะครับที่ ด้านในนะครับ นะครับ หลังจากลงมาจากศาลาหลวงปู่เนื่องนะครับ ผมก็ได้น้ำมนต์มานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ ออกจากศาลาหลวงพ่อเนื่องมาก็จะเจอ จุด ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นองค์ใหญ่ แต่ว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ทางวัดเพิ่งสร้างขึ้นมาไม่นานนี้นะครับ ก็รองรับ คนที่ศรัทธาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือจุดไหว้ท้าวเวสสุวรรณจะมี2จุดนะครับ แต่จุดนี้ก็ จะเป็นจุดที่ใหญ่แล้วก็สะดวกครับ ตอนนี้ทางวัดก็กำลังก่อสร้างอยู่ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปไหว้ก่อนนะครับ ครับก็ เสร็จสิ้นภารกิจการ ไหว้หลวงพ่อเนื่องนะครับ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดจุฬามณีตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2:46นะครับ ก็ใช้เวลาไหว้ไม่นานครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดทุกท่านนะครับ อยากจะมาไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณและหลวงพ่อเนื่องที่วัดจุฬามณีนะครับ ก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ จะหาที่จอดรถง่ายกว่านะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะหน่อย แล้วก็ จุดที่ด้านหน้าวัดนะครับ จะเป็นจุดที่เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นจุดแรกของวัดนะครับ ส่วนด้านใน ก็จะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดของวัดจุฬามณีนะครับ ก็จริงๆไหว้ได้ทั้งสองจุดหรือว่ามาแล้วก็ ไหว้ทั้งสองจุดก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมไปสักการะหลวงพ่อเนื่องนะครับ ที่ศาลาหลวงพ่อเนื่องนะครับ วันนี้ยังไงผมลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าจะแวะไปที่ไหนกันก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปของผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ